สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับผม พบพ้อกับดอกกระโดนคนบ้านนาคือเก่าครับ เมื่อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมา ขอพรขอบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนาะครับเนาะ ไอ้ไข่เหรียญนี้ผมก็ถือครองมาบูชาได้นานพอสมควรแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็เลยออกมา ขอบารมี ขอพร ขอโชค ขอลาภจากไอ้ไข่ครับ สิขอจุดธูปเสี่ยงทายเพื่อได้ตัวเลข เอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ครับพี่น้อง ผมก็จุดธูปไปแล้วครับพี่น้องครับ จุดธูปไปแล้ว เดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งตัวเลขธูปมันสิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณครับ ในการรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนา แล้วแต่ดวงของไผของมันครับ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องมีโชค มีลาภนำกันทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ ก็เลยเอาไอ้ไข่ออกมา มาขอพรขอบารมี จุดธูปเสี่ยงทายเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวเลขนำกันเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวเลขที่บ่าวกระโดนอธิษฐานขอบารมีไอ้ไข่จุดธูปเสี่ยงทายไว้พี่น้อง ตัวเลขที่ได้ธูปมันก็ขาดเคิ่งครับพี่น้องครับ ก็จะแนมเห็นเป็นตัวเลข 818 เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นเลข 1 แหละครับพี่น้องครับ ตัวกลางเนาะ เพราะว่าธูปมันขาดเคิ่งครับพี่น้อง มันเป็นนำเก็บไปดนเลยแนวใดล่ะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยนำกันครับ คลิปนี้บ่าวกระโดนก็ขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ก่อนสิจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวกระโดนนำเด้อพี่น้องครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ